โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะ เพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงจะพาเพื่อนมาเล่นเกม Rooster Rumble นะทุกคนก็เป็นเกม ไอไก่นะทุกคนก็ไก่ชนอะไปลุยเลยดีกว่านะ วันนี้ม้าม่วงก็พกงบมาอยู่ที่ 3,000 นะทุกคนจะ bet 50 นะเพื่อนๆ auto กดเทอร์โบไปเลยนะทุกคน มาดูกันในไก่จะยังไงวันนี้ เฮ้ยเข้าเลยไหมเข้าไวเลยไหมสองหมุนนะ เข้าไวเลยไหมเอ้ยเข้า <laughs> เข้าไวนะทุกคนสองหมุนเข้า free game มา free game 8หมุนนะ มามีอะไรดีๆไหมขอวายลงมาแบบสวยๆแค่นั้นพอนะ ให้มันทำ combo อ่ะ เอ้ยโอ้โห ลงมาแบบนี้ก็เหงาดิเฮ้ยแต่ก็ยังมาเรื่อยๆเฮ้ยแมวร้อง น้องแมวร้องทำไมครับเนี่ย ก็วันนี้นะทุกคนม้าม่วงเล่นอยู่ที่เมกาเกม65นะครับผมนะ ใครที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงหรืออยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนเอ้ย ลิงก์ใต้คลิป เอ้ยเดี๋ยวม้าม่วงแปะไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันงั้นนะ เผื่อใครอยากรู้ไงโอ้โห free game แรกไปอย่างไวนะได้มา700เข้าไวก็อย่างนี้นะทุกคน ชอบเป็นแบบนี้เข้าไวอ่ะ เอ้ยน้องแมวร้องไม่เลิกเลยทุกคนน้องหิวนะ ก็เดี๋ยว เล่นไอ้ไก่ให้ทุกคนดูเสร็จเดี๋ยวม้าม่วงจะออกไปซื้อ อาหารให้น้องแมวหน่อยแล้วกันนะพอดีอาหารน้องแมวหมดแล้วนะ เฮ้ยโอ้ร้องไม่หยุดเลยนะทุกคนสงสัยจะหิวจริง ไอ้ไก่ ค่าอาหารแมว ขึ้นอยู่กับพี่ไก่แล้วจังหวะนี้ ถ้าพี่ไก่ให้โชคเรานะน้องแมวเราก็จะ มีอยู่มีกินนะทุกคน <laughs> หยอกหยอกนะทุกคนยังไงก็มีอยู่แล้วสำหรับน้องแมวนะ ถึงพี่ไก่จะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ ยังไงพี่ไก่ free game รอบที่2เนี่ยมันยากมันเย็นจังเลย รอบแรกเข้ายังไหวได้มา700นะ เอ้ย โอ้ว้าวยับโอ้ว้าวโหดโหดมากนะ เฮ้ย โอ้โหว้าวยับเลย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคนก็ ม้าม่วงฝากทุกคนนะครับผมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็ ถ้าไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆที่ม้าม่วงลงนะก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะทุกคนนะ ใครที่อยากจะสนับสนุนม้าม่วงนี่ก็แค่เข้ามากดไลค์คนละ1ไลค์หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะเพื่อนๆ อุ้ยเหลือ 1,900 แล้วทุกคน ตั้งแต่เข้าฟรีเกมแล้วไม่จ่าย อุ้ย4 scatter มาแล้ว จะพูดอะไรสักหน่อยไม่ได้พูดเลย10หมุนนะ4 scatter มา4ตัวเลยว่ะทุกคน มา4ตัวเพิ่มเป็น10หมุน ถ้า3ตัวมัน8หมุนนะ วายลงมาสวยๆหน่อย ช่อง2ช่อง3อ่ะ โอ้โห ไม่ลง เฮ้ย ฟรีในฟรีไหมล่ะ ฟรีในฟรีทุกคน เฮ้ย เข้า4หมุนแล้วยังฟรีในฟรีอีกนะ ทำเป็นเล่นไปนะทุกคน เอาเรื่องอุ้ยแล้ววายมาสวย อย่างนี้ไหลนะ มีลุ้นนะ มีลุ้นแตกนะทุกคน ฟรีในฟรีแล้วยังไหลอีก เอาเรื่องจัด อุ้ย ขึ้นมา3,000 เอ้า4ตัว scatter 4ตัวอีกทุกคน เอาดิ ไอ้ยะ แตก big win 3,400 นะทุกคน เดี๋ยวเอามาหลบลงมาหน่อย บวกอีก10หมุนเอาดิครับ17หมุนจังหวะนี้ เปิดนี้ได้เลิกไหม อยู่ที่การทำ combo ของพี่ไก่แล้วนะ เฮ้ย จ่ายหน่อย อุ้ย อย่าว่าวดิ ได้ฟรีในฟรีอ่ะ วายลงมาสวยๆหน่อยครับผม มาหน่อยเพื่อน อู้ สวย ไก่ขาวมาเต็มแผงเลย มาหน่อย big win ไปอีกดอก 1,200 ช็อตนี้ เออ มาแล้วว่ะ วายมาแล้วว่ะ เอ้า จ่ายทีเดียวเองทุกคน แต่ได้อยู่ 4,500 เฮ้ย ได้เลิกแล้วเนี่ยทุกคน ขึ้นหมื่นแล้ว 12,000 นะ ได้เลิก จังหวะนี้ เหลืออีก7หมุนทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เข้ารอบ2เป็น4 scatter ฟรีในฟรีนะ มาอีก4 scatter เอ้ย อยู่นี้มาดีมากเลยนะทุกคน สำหรับเกมไก่นะ ฟรีอีกไหมอ่ะ ฟรีในฟรีในฟรีอีกไหมอ่ะ ก็อย่าลืมนะทุกคนใครที่อยากจะมาตามมาเล่นกันที่เมกะเกม65นะ ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้มะม่วงจะปักลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนนะ โอเค จบที่ 12,000 ก็ได้เลิกนะทุกคนอย่างนี้เข้าฟรีเกมได้มา 10,000 เดี๋ยวเราออกมาปัดอีก700แล้วกันนะ เผื่อมีอะไรให้ได้ลุ้นอีกนะ ลองหมุนเบ็ด100อีก600เนี่ย มันจะมีอะไรให้เราอีกไหม เอ้ย มาอยู่นิดหน่อย มีไหม มีไหม โอ้เงียบเหงาละสงสัยหมดไฟนะทุกคน ได้มา10,000แล้วมันหมดไฟละ จังหวะนี้ โอเค จบที่ 12,000ถ้วนนะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะทุกคน ส่วนใครนะ อยากจะให้มาม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูนะ ก็คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time เพื่อมาดูตารางการแตกหรืออยากมาเล่นที่เมกะเกม 65 นะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะเพื่อน สำหรับวันนี้มาม่วงก็คงพอแค่นี้นะทุกคนก็เจอกันครับผม บ๊ายบาย